สวัสดีจ้า แม่ออมสินจ้า แม่ออมสินมาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำประจำวันนี้ประจำวันที่ สิบหก เดือนมีนาคมปี สองห้าหกสี่ ราคาทองคำสปอตปรับตัวเพิ่มขึ้นเนื่องมาจากได้รับแรงหนุนจากการชะลอตัวลงของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ สิบ ปีร่วงลงสู่ระดับ หนึ่งจุดหกหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ตลาดนะคะคาดการณ์ว่ามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจรอบใหม่วงเงิน หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านดอลลาร์ของสหรัฐนะคะจะส่งผลให้เงินเฟ้อนะคะขยายตัวรวดเร็วขึ้นหลังจากที่ประธานาธิบดีโจไบเดนได้ลงนามในร่างกฎหมายกระตุ้นดังกล่าวไปแล้วในขณะที่ค่าเงินบาทเช้านี้นะคะเคลื่อนไหวแถวๆ สามสิบจุดเจ็ดห้า บาทต่อหนึ่งดอลลาร์ส่งผลดีต่อการปรับขึ้นของทองคำในประเทศสำหรับราคาทองเช้าวันนี้เช้าวันที่ สิบหก เดือนมีนาคมปี สองห้าหกสี่ ประกาศราคาครั้งที่หนึ่งเวลา เก้านาฬิกายี่สิบหกนาทีราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย บาทขายออก สองหมื่นห้าพันสองร้อย บาททองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นสี่พันหกร้อยห้าสิบ บาท สิบหก สตางค์ขายออก สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย บาทราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประจำวันที่ สิบหก เดือนมีนาคมปี สองห้าหกสี่ ประกาศราคาครั้งที่หนึ่งเวลา เก้านาฬิกายี่สิบหกนาทีราคาครั้งที่หนึ่งนะคะก็ปรับบวกขึ้นไป ห้าสิบ บาท แม่ออมสินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะว่าตลอดทั้งวันนี้นะคะราคาจะเป็นยังไงบ้างนะคะ แม่ออมสินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังนะคะพร้อมข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำเป็นช่วงๆตลอดวันนะคะ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างนะคะก็สามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะคะมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะคะที่สำคัญนะคะยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่ออมสินด้วยนะคะกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แม่ออมสินนำเสนอในทุกๆวันขอบคุณทุกการติดตามและรับชมและพบกันใหม่ขอบคุณค่ะ